กราบสวัสดีค่ะ
เนาะเนาะ
คุณยายค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเนาะคุณยายเนาะ
<chuckles> แม่น
หลังจากเลขออกเนาะ
แม่น
มานึ่งตึงนั่งคือว่าน่ะต่างถิ่นนี่ฝันดีบ่
อันหนึ่งตึงนะ ก็ว่าฝันดีอยู่ นอนสองมื้อสามมื้อก็บ่หลับดอก มัน มันต่างถิ่นเนาะ มันบ่คือนอนเรือนเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้คืนที่สามคืนที่สี่มาหลับบัดนี้ ฝันก็มาฝันค่อนสิแจ้งเดะ
คอนที่แจ้ง
ฝันค่อนสิแจ้ง ฝันสิลุกนะ ฝันว่าประมาณตีสามนี่ล่ะปรากฏว่า
แบบว่าเหงาแล้วสิรับ
เหงาแล้ว
คอนที่แจ้ง
เออ สิหลับก่อนสิแจ้งแล้ว
ค่ะ
ฝันว่านั่งเรียงกันกับอา ผู้ไปนำกันนี่ล่ะ
ค่ะ
นั่งเรียงกันอยู่บัดนี้ ว่าหนูน่ะมันแล่นมาเนาะหนู หนูน่ะจักมาแต่ไส พากันย้านหนูนะ
หลายบ่
หนูน่ะแล่นมาสองตัว หนูน่ะตัวใหญ่แล่นมาสองตัวบัดนี้ ยายนี่ก็คุบเอาหนู
จับหนู
จับเอาหนูบัดนี้ จับเอาหนู ยายนั่นก็จับเอาหนูคือกัน ยายเลาก็จับเอา ยายนี่ก็จับเอา แต่ว่าผู้เฒ่าคือกันนั่นล่ะ
ได้ผู้ละโต
ได้ผู้ละตัว เสี่ยงหมู่เดะ บ่ให้หมู่เห็นเดะบาด เอาหนูนั่นเสี่ยงหมู่บาดนี้ หนูนั่นเอามาอมใส่ปากเสี่ยงหมู่บาด เอามาสร้างเป็นแต่ฝันว่าได้อมหนูไว้
เอ้า มันตัวใหญ่คือตัวน้อยเด้อมนี่
ฮ้วย ตัวบักใหญ่แล้วอมเต็มปากจุลูอยู่จั่งซี้ติหยังว่า ในความฝันนั่น
อ๋อ
โอ้ ว่า อาแนมมานี่อาเพิ่นก็อมไว้คือกันบ่ปากนำไผ มาทางพี้ยายก็อมไว้คือกันบ่ปากนำไผ
โอ้
บัดนี้ ความฝันยายมันบ่ยาวดอก
ฝันบ่ยาวแต่ว่าในความฝันนั่น
จำแม่น
จำแม่น
แม่น
แต่ว่าย้านหมู่เอานำอีก
ย้านหมู่เห็นเสี่ยงไว้
เสี่ยงหม้องใดก็บ่คัก
เสี่ยงบ่ได้ก็บ่คัก มาเสี่ยงไว้ในปาก อมไว้จุลูอยู่บ่ปากนำไผ
ปรากฏว่าในความฝันนั่นหมู่เห็นนำบ่
บ่ หมู่บ่เห็นเสี่ยงไว้เลย
อมแล้วก็บ่ปากเลย
อมแล้วก็บ่ปากนำไผ <laughs> เป็นตาหน่ายก็ยังว่า
งวกมาหาแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่นี่ก็อมไว้
อมคือกัน พากัน พากันเว้านะในความ ใน ในจิตสำนึกฝันว่า อู้ย เราพากันอมหนูเนาะอาว่า พากันเว้ากันนะในจิตสำนึกในความฝันนะ
ค่ะ
บัดนี้รู้เมื่อขึ้นมา ปรากฏว่ายายน่ะจนเจ็บโพงแก้มนะ
อมคักหลาย
อมคักหลาย สะเดิดขึ้นมาก็จื่อได้ปั๊บเลยความฝันตัวนี้ โอ้ กูอมหนูตั่วนี่ กูฝันว่ากูได้อมหนูเพิ่นว่า ปรากฏลุกขึ้นมาก็มาคลำโพงแก้มเจ้าของหั้นนะ มันมันอมมันยังเจ็บโพงแก้มมันตุงนะ
ยังเจ็บอยู่
มันตัวใหญ่ยังว่า
หนูตัวบักใหญ่มีความสามารถอมเขาได้
หนูตัวบักใหญ่ในความสามารถอมไว้ได้ยังว่า บัดนี้ผู้เฒ่าสองคนเนาะ ต่างคนก็ต่างอมหนูบัดนี้ ตีเป็นหนูก็แปดเดะเนาะเว้ยเนาะ
หนู
โอ้ ปากนี่แปด หนูนี่หนึ่งเดะเว้ย
หนูหนึ่ง
หนูหนึ่ง
ปากแปด
ปากแปด สองคนอมไว้ มันอาจจะเป็น แปดหนึ่งแปดสองก็เป็นได้เนาะ
แปดหนึ่งแปดสอง
เพราะว่าหนูสองตัว
หนูสองตัว
แม่น
ผู้เฒ่าสองคนอมหนู
ผู้เฒ่าสองคนอุ้มหนู
สำคัญแท้ๆ
สำคัญแท้แท้เด้อผู้เฒ่า
ค่ะ
แม่น
แต่ว่า คือคุณยายเค้กฝันแนวนี้บ่แม่นบ่พลาดแล้วค่ะตีได้เนาะ
แม่น คันตีได้ แต่ว่ายายนั่น แต่ว่ายายนั่น ตีเป็นจั่งซี้เดะ ยายตีว่า ปากน่ะมันมนมนอมไว้ ยายก็ตีเป็นศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แม่น ถ้าเลขสามตัวเดะนี่ยายตีเป็นศูนย์แปดหนึ่ง
ตีเป็นศูนย์แปดหนึ่ง
แม่น
หรือว่าปากนี่กับว่าอมจนกลมบ่ซั่น
อมจนกลมไว้จั่งว่า ปากน่ะอมไว้จนกลม ปากน่ะ
ตีเป็นศูนย์แปดหนึ่ง
ตีเป็นศูนย์แปดหนึ่ง เพราะว่าปากมันมนมนนะยาย ยายเลยตี หือ เอฟ ซี เพิ่นสิตีได้แนวใด คันยายฝันแบบนี้
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ
แม่น
ตีคอมเมนต์เข้าใต้คลิปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แบ่งปัน
แบ่งปัน
เพราะว่าคุณ
แนวทาง
ค่ะวันแบ่งปันแนวทางเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าคุณยายนี่ตีเป็นศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
รึศูนย์แปดสองก็เป็นได้ เพราะว่าผู้เฒ่าสองตัวอุ้มหนูคือกัน
หนูกับหนูสองตัว
หนูก็หนูสองตัว ผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าสองคน นั่งเรียงกันอยู่ รึโตสิตีว่าจั่งใด ตีบ่
ตัวนี้ก็
ตีบ่เก่งคือจ้าป๋อนะ
จะปอตีเก่งเนาะ
จ้าป๋อมันตีเก่ง
นี่จะปอตีเก่งเพราะว่าป้าบนคนอีสานก็ตีบ่ค่อยเป็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น ยายนี่ก็ตีบ่ค่อยเป็นคือกัน
แต่ว่า เอฟ ซี ทางบ้านนี่แม่นคักเด้
แต่ แม่นแม่น
เท่าที่เบิ่งในคอมเมนต์เนาะ
แม่น
เพราะว่าคุณยายนี่ได้เบิ่งบ่เพิ่นตีให้มานี่แม่น
แม่น ได้เบิ่งอยู่
ค่ะแม่นของเพิ่นเพิ่นตีเข้ามา
แต่ว่าคันคือคุณยายก็บ่ฝันมานี่โดนแล้วเดะ หลายงวดเดะ คุณยายก็บ่ซื้อมานี่หลายงวดแล้ว แต่ว่า
งวดนี้สำคัญแฮงเนาะ
ความ งวดนี้บ่มาฝันงวดนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าคุณยายตีนี่ก็บ่ค่อยพลาดปานใดเดะ
ค่ะก็บ่ค่อยพลาดคือกันค่ะคุณยายตีเพราะว่าเอาเฮงนำคุณยายเนาะ
แม่นแม่น แม่น
คุณยายตีเป็นศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แต่ว่าตัว ตัวตรงตรงมันนี่ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ถ้าตัวอ้อมมันก็แปดสองนี่ล่ะ แปดหนึ่งแปดสองนี่ล่ะ
หนูตัวหนึ่งหรือว่าหนูสองตัวแปดสองก็เป็นเนาะ
แม่น แปดสองก็เป็น แปดหนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งหรือว่าแปดสอง
แม่นแม่นแม่น เราก็ซื้อกันไว้หั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัดสองตัวก็แปดหนึ่งแปดสองนี่ล่ะ
มักแนวนี้แม่นบ่คุณยาย
แม่นแม่น คุณยายมักแนวนี้ รึเอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นสิมักแนวใด
เหลือแต่เอฟ ซี ทางบ้านเฮาเนาะเพิ่นตีก็แม่นคือกันเด้
แล้วแต่ เอฟ ซีเพิ่นสิตีแม่น เอฟ ซี เพิ่นก็เก่งคือกันได
เก่งคือกัน
อือ คุณยายก็
แต่ว่า คุณยายนี่ส่วนมากคุณยายนี่สิตีแม่นคือกัน
ฝัน แม่น
ค่ะ
คุณยายก็ฝันบ่ยาวดอก คุณ ความฝันของคุณยายนี่
ค่ะฝันสั้นๆเนาะ
เพราะว่า ให้แนวทางของ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ
ค่ะค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ค่ะ
บัดห่ายายพลัดถิ่นไป บัดห่า เพิ่นโผดเพิ่นผายในหั้น เพราะว่ายายก็เคยอธิษฐานอยู่ พลัดถิ่นไป
ไปนอนอธิษฐานพร้อม
แม่น อธิษฐานพร้อม
ค่ะก็บ่แน่บางทีก็เป็นหนูเจ้าที่
แม่น
เนาะ
แม่นแม่นแม่น ยายบัดหลังจากนั้นมายายบ่ฝันจักเทื่ออยู่หั้นบัดนี้ ฝันเทื่อเดียวเท่านั้น
แล้วเลย
แล้วเลย
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีเพียงส่ำนี้เนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่นแม่น ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณแนวทางเนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
ยายฝันส่ำนี้ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายเค้กค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง คุณยายเค้กเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าเห็นหนูค่ะ ฝันเห็นหนูสองตัวแล่นเรียงกันมาค่ะ คุณยายเค้กไปจับเอาค่ะ หมู่เพิ่นก็จับเอานำเนาะค่ะ เป็นคุณยายเป็นผู้เฒ่าคือกันค่ะ จับเอาคนละตัวค่ะ แต่ว่าเพิ่นอมหนูไว้ค่ะ ย้านคนเห็นเนาะค่ะ ปากกลมค่ะ เพิ่นตีปากกลมเป็นศูนย์ค่ะ ปากเป็นแปดหนูเป็นหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ เลขของคุณยายเค้ก แปดสอง ปากเป็นแปดหนูสองตัวเพิ่นเอาสองเขาเนาะค่ะ เป็นตัวกันของคุณยายค่ะ แปดสอง วันที่สิบหกสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกมันหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ